สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้พามาดูชุด สิบ นิ้วนะครับ แรงดังนั่งสบายสไตล์นวลจันทร์นะครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้หนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ร่มเย็นดังก็ห้ามตามมหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็น ที่ ได้ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
ก็ความยื่นความสูงก็ความสูงอยู่ประมาณ อ่าสิบสองนิ้วนะครับ ความสูงจากพื้นแล้วก็ความยื่นโดยประมาณก็คือ เท่ากล่องนี่นะนะฮะเห็นนะ อ่าส่วนใหญ่ก็ความยื่นเนี่ยจะยื่นเท่าๆกันหมดทุกร้านแหละครับ แนวนี้แหละครับหมดนะครับแนวกล่องนี้แหละครับ อ่าส่วนอันนี้จะเป็นชุดสิบนิ้วนะครับแม่เหล็กร้อยแปดสิบนะครับ power amp ที่ใช้ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ บวกด้วยสี่ channel เอ บี นะฮะก็มี capa ด้วยตัวนี้เป็น capa ย่อโมฮอคนะครับ capa ของแบรนด์เนาะมันก็ใช้งานได้แหละครับนะ ส่วนลำโพงก็จะมีหกนิ้วนะครับที่แผงหลังนะครับแล้วก็ที่ประตูรถนะ ประตูรถเป็นติดตั้งแบบเปิดหน้าลำโพงนะครับแล้วก็ส่วนหน้ารถก็จะเป็นแปดนิ้วเหมือนกันนะครับ งานติดตั้งมี เรื่องแดมนะฮะก็จะมีแดมพื้นแผงหลังหลังคาคันนี้มีเก็บรายละเอียดครบๆเลยนะครับ ก็ลูกค้าเลือกสีสันเป็นสีชมพูดำนะครับก็เป็นแนว ผู้หญิงหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าของรถเป็นผู้หญิงเนาะ ก็ตัวนี้จะมีเบาะ นั่งให้ด้วยนะครับเบาะนั่งให้ด้วยนะก็แนวเสียงก็จะไม่ถึงกับกระแทกคมคลามมากนะครับก็จะแนวฟังหน่อยมีนุ่มนิดนึงนะฮะก็เปิดได้เกือบทุกแนวนะครับก็ จริงๆแนวตู้เนี่ยมันบอกไม่ได้หรอกครับว่าเสียงจะแข็งหรือจะนุ่มนะมันอยู่ที่ไส้ในนะไส้ในก็จะแตกต่างกันแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะ ก็จะมีแผงหลังก็จะมีเรื่องพัดลมระบายความร้อนก็จะมีให้ครบๆเลยนะครับตามสไตล์ของที่ร้านนะครับก็จะมีลมเข้าลมออกนี่ก็ ระบายความร้อนของตัว เอ็ม สี่ Channel นะครับส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นลมเข้าลมออกระบายความร้อนของตัว Power Amp ขับซับนะครับ ก็เล่นยาวๆได้นะครับไม่พอระบายความร้อนเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับ ส่วนเครื่องเล่นครับคันนี้ไม่ ไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้ ก็คันนี้ลูกค้ายังไม่เปลี่ยนเครื่องเล่นเนาะก็จะใช้กับ อ่าบลูทูธเสิร์ฟเป็นหลักนะครับเพราะว่าลูกค้าก็ยังฟังเพลงผ่านพวกมือถืออะไรพวกนี้อยู่นะก็หลักๆเลยก็ลูกค้าเน้นบลูทูธนะครับก็ตัวจอเครื่องเล่นอะไรเนี้ยก็เลยไม่ได้สำคัญ ส่วนลำโพงคันนี้เสียงกลางจะเป็นยี่ห้อ Dragon Sound นะครับแล้วก็ Tweeter เป็น Speaker Plus นะฮะ นี่ครับความยื่นความสูงประมาณนี้นะนั่งได้นะครับสิบนิ้วตามสไตล์ของที่ร้านก็คือจะนั่งได้อยู่แล้ว ความสูงก็อยู่ที่ว่าความแรงจะเอาแรงขนาดไหนนะถ้าเอาเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะอันนี้อยู่สิบสองนิ้วใช่ไหมครับเตี้ยกว่านี้ก็จะอยู่ที่ ประมาณ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งจริงๆมันแค่แค่ครึ่งนิ้วก็ได้ความแรงแล้วนะฮะ ก็คันนี้จะมีเบาะ เบาะนั่งให้ด้วยนะครับเบาะนั่งก็จะหนาขึ้นไปอีกหนึ่งนิ้วก็จะทำให้ความสูงเพิ่มขึ้นนะฮะ ประมาณนี้ครับรายละเอียดรถคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็งานติดตั้งก็มาตรฐานเน้นไฟสีชมพูนะฮะ ไฟมันไม่ขาดนะครับตัวจริงอะแต่แต่แต่คลิปกล้องมันเก็บมาไม่หมดนะไฟมันไม่ได้ขาดนะครับ อันนี้ก็คันนี้จะมีสายบนอย่างเดียวสายหน้าไม่ได้ใส่ก็เล่นทำลูกเล่นไฟไปให้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแผ่น mirror เงา ส่วนด้านเครื่องปรุงนะคันนี้ก็จะใช้เป็น pre เจ็ด band นะ pre เจ็ด band แล้วก็ มีสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ทำแป้นตรงนี้ให้ใหม่นะฮะ เพราะว่าที่วัดโวลต์ก็จะไปใช้ที่ดูจาก capa แทนนะ capa ก็อันนี้ก็เป็น สามจุดห้า เป็นแบรนด์เนมก็ใช้ได้นะครับ ไฟในระดับนี้เอ่อพวก หนึ่งจุดเก้า ที่มีปัญหาเรื่องระบบไฟเนี่ยถ้าเป็นของที่ร้านเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับก็อย่าลืมว่าที่ร้านนะทำตู้ใหญ่ใหญ่เนี่ยคือคำว่าตู้ใหญ่ของผมเนี่ยคือมันใหญ่ ใหญ่และยื่นเหมือนคนอื่นเขานะครับไม่ใช่ว่าใหญ่กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะก็คือใหญ่และยื่นเหมือนคนอื่นเขาถ้ายกตู้ออกมาเนี่ยถึงจะรู้ว่าตู้มันไส้ในมันใหญ่นะ อย่างแผงเนี่ยตู้มันก็ลึกเข้าไปข้างในโน่นเห็นไหมลึกไปลึกไปลึกไปโน่นแล้วครับ นะไปสุดข้างในนู่น สังเกตให้ดีนะครับ ตู้มันลึกเข้าไปข้างในนู่นเห็นไหมฮะลึกมากก็คือสุดข้างในเลยไม่ได้แบบ มีโบตรงไหน ใช้พื้นที่เต็มร้อยแต่ยื่นเท่าเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการกินไฟเนี่ยมันจะไม่บริโภคไฟเหมือนตู้เล็กนะ แต่สำหรับท่านที่ ชอบแนวเสียงตู้เล็กก็บอกได้นะครับถ้าอยากทำนะครับก็บอกได้นะจริงๆขนาดของตู้มันไม่ได้เล็กลงนะครับ พอแค่ไปหดท้ายเฉยนะฮะหดท้ายแล้วความยืดความสูงจะใกล้เคียงกันอย่างนี้แหละครับ โอเคก็สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ช่องทางการติดตามตอนนี้ก็จะมีทาง TikTok YouTube Facebook นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ